สวัสดีจ้าแอดมินสวัสดีพ่อแม่พี่น้องทุกท่านนะคะ ขอบคุณทุกการติดตามนะคะขอบคุณทุกๆกำลังใจที่มอบให้กับแอดมินนะคะขอบคุณทาง เอฟ ซี ใหม่และ เอฟ ซี เก่าที่น่ารักทุกท่านนะคะขอบคุณจากใจจริงนะคะพี่น้องจ๋า คำเตือนนะคะทางช่องเป็นเพียงสื่อกลาง การนำเสนอแนวทางในการเสี่ยงโชคไม่สนับสนุนการพนันทุกชนิดโปรดรับชมเพื่อความบันเทิง และใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะ เด็กที่อายุต่ำกว่า สิบแปด ปีควรมีผู้ปกครองแนะนำนะคะพี่น้องจ๋า แนวทางตัวเลขก็มีเข้าบ้างหลุดบ้างนะคะเป็นเรื่องปกติเป็นเรื่องธรรมดานะคะมีขึ้นมีลงมีเข้ามีออกปะปนกันไปเนาะพี่น้องจ๋า วันนี้นะคะแอดมินก็จะมาในแนวทางนะคะของวันที่สาม เดือนเก้านะคะ ปีหกสิบสี่นะคะแนวทางฮานอย สูตรเม็ดเดียวนะคะ วันนี้นะคะแอดมินให้เด่นไปที่ หกนะคะกับสองนะคะ สำหรับสายวิ่งก็จะมีเก้า มีศูนย์ มีห้านะคะสำหรับสายวิ่งนะคะเรามารูดหกกันนะคะหรือใครจะเอาไปรูดสองก็ได้นะคะก็จะมีหกศูนย์นะคะ หกหนึ่ง หกสอง หกสาม หกสี่ หกห้า หกหก หกเจ็ด หกแปด หกเก้านะคะ ตัวที่แอดมินชอบนะคะอ่าลืมให้ ดูเนาะพี่น้องจ๋าเงินหลายก็จะเป็นหกเก้า หกสี่นะคะ หกหก หกสองนะคะตัวที่แอดมินชอบแล้วก็จะเป็นหกห้านะคะ ก็อย่าลืมไปกลับนะคะพี่น้องจ๋าไปกลับทุกครั้งนะคะก่อนออกไปก็ฝากด้วยนะคะ ฝากบ้านหลังเล็กๆน้อยๆ ไว้ในอ้อมอกอ้อมใจด้วยนะคะฝากปลูกต้นรักปักต้นตะไคร้ให้กับแอดมินด้วยนะคะ แอดมินจะได้มีกำลังใจคำนวณแนวทางตัวเลขสวยๆงามๆมาฝากนะคะ ขอให้ทุกท่านโชคดีนะคะสุขภาพร่างกายแข็งแรง รวยๆเฮงๆกันทุกวันทุกคนนะคะสำหรับวันนี้ แอดมินขอตัวลาไปก่อนนะคะสวัสดีจ้า